สาธิตการจับสองขาในรุ่นเทรนเนอร์นะครับ ไม่ว่าตัวไหนนะฮะสองขา นิดเดียวพอนะครับ ข้อที่1ข้อที่2นี่หนีบแค่นี้พอครับ ดันไปที่หลังมือให้สุดเลยนะครับ ออกตัวในแนวตั้งครับหักข้อมือขึ้นสะบัดข้อมือแรงๆเน้นข้อมือนะครับ แล้วส่งไปด้านหน้า ระดับสายตานะครับดูนะฮะ ปั่นข้อมือเป็นหลักครับ ก็จะกลับแบบนี้ครับ190 บาท 4581 สองขาใหญ่เทรนเนอร์ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ตัวเดิมลายเดิมครับ10 บาท 4582 สองขาใหญ่เทรนเนอร์ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ตัวเดิมลายเดิมครับ10 บาท 4583 สองขาใหญ่เทรนเนอร์ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ อีกรอบนะครับ ตัวเดิมลายเดิม90 บาท 4584 สองขาใหญ่เทรนเนอร์ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ตัวเดิมลายเดิมครับ